เ็ดคลิปเกี่ยวกับการให้ยาของฟาร์มคอยแล้วก็การให้วัคซีนของไก่น้อยเนาะสำหรับผู้ที่สนใจในการเลี้ยงไก่น้อยอหรือว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนี่ยเนาะยังบ่เคยเลี้ยงแต่ว,ว่ามีความสนใจอยากมีหรือว,ว่าบุเคยมีประสบการณ์มาก่อนเลยเนี่เดี๋ยว่อยจะเห็ุคลิปที่เบื้องคลิปของ่อยแล้วในการให้วัคซีนนั่นเบืเ่อเดียวสามารถให้วัคซีนเป็นเลยพี่น้องเดี๋ยวคอยจะมาเหตุใ้เบื่องเลยพี่น้องมรนาก็กคือแทบจะบม่มีนะมีแตทิมเนาะแต่ว่าก็เลยเปลี่ยนมา ให้มันเป็นอาหารไก่พี่น้องมื่อนี้สชมาให้อาหารไก่น้อยโดยใส้ล้ำยาเนาะล้ำยาที่เหลือจากการให้งัวมาบดแล้วก็ไปผสมอาหารเพื่อเป็นอาหารสลับไก่เดี๋ยวไปติดตามกันพี่น้องว่าจะเป็นแน่ไรเน สบายดีเนาะสบายดีพี่น้องมาทุกคนมาพบกันอีกแล้วในซองเอ็นพีคนมานอกพี่น้องมืง่อนี้สิพาพี่น้องมาให้อาหารไกลน้อยเนาะโดยไส้นี่พี่น้องอันนี้แมนล้ำของหญ้าเนาะจะเป็นล้ำใหญ่ในเปียที่เศษเหลือจากการให้ง้วนนะเพราะว่าเอาใบเอาใบของหญ้าหรือว่ายอดของหญ้านี่ให้ง้วกินส่วนล้ำมันมันแข็งพี่น้องมันแข็งแลวก็มันมีแต่คุณ ประโยชน์มันก็นกนคือแทบจะมมนะไม่มีเนาะมิไตทิมเนาะแต่ว่าก็เลยเปลี่ยนมา,าให้มันเป็นอาหารไก่พี่น้องมื้อนี่สิมาให้อาหารไก่น้อยโดยใช้ล้ญ้าเนาะล้ญยาที่เรือจากการให้งัวมาบดแล้วก็ไปผสมอาหารเพื่อเป็นอาหารสลหรับไก่เดี๋ยวไปติ่ตาม,มากันพี่น้องว่าจะเป็นแนวไรเนาะมีพี่น้องอันนี้ก็แมมนล้ญยาของเฮาที่เรือจากงัวกินพี่น้องจะเอามา บดเนาะเพื่อแปรห่วมให้เป็นอาหารไก่ของในมือนี่พี่น้องซึ่งมันเป็นลำหยามมนแข็งมาน,นี้หพวมันบุก,กินเนาะเขาก็มีแต่ทิ่มย่างเดียวแต่ว่าอันนี้เขาจะมาบดให้มันละเอียดแล้วก็ไปผสมอาหารเป็นอาหารไก่เพื่อลดต้นพื้นได้พี่นอ้องกันเดี๋ยวมาเบิร์ขั้นตอนต่อไปนะเขาจะไปบดน้ำกัน อ๋พี่น้องนี่แมนหยาของเฮาที่เฮาไปบดมาพี่น้องบดก็ไม่ได้หลายเนาะเพราะว่าอันนี้แมนมาสาธิตให้พี่น้องเบิ้งแต่ว่าถ้าจะให้อาหารไก่ในจํานวนที่หลายเฮาจะบดหลายกว่นนี้พี่น้องอันนี้สาธิตให้พี่น้องเบื้องเนาะแมนเศษหน้าเหลือจากงัวกินแล้วก็ไปผสมเนาะแต่ว่าไปผสมแต่ว่าถ้าเป็นไก่ใหญ่ก็จะบดหลายกว่นนี้แล้วก็ผสมอาหารหลายกว่นนี้เนาะแต่อันนี้จะเป็นไก่น้อยเนาะพี่น้องเดี๋วว่าไก่ที่พึงจะ ออกจากการอนุบาลเนาะจากจากที่กินอาหารสำเร็จรูปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเริมเมในไก่ที่เริมเข้าสู่การลดต้นทึนนสูตรอาหารลดต้นทึนกันเลยบรดยหลายหลายแต่ว่าไก่น้อยกับหลายพี่น้องประมาณเกือบสองร้อยตัวเดี๋ยวเข้ามาติดตามไปด้วยกันครับพี่น้องอันนี้ก็เมนอาหารลักเนาะที่ใส่ในการลดต้นทึนเนาะเป็น้าที่ไปวดมาอยู่ในต้นขิมอะไรพี่น้องแล้วก็เขาจะมาผสมกับอันนี้เนาะ จะเป็นซาลี่หือวข้าวโพดบดพี่น้องแล้วก็จะมีอาหารซาเลนหูมเนาะอ่าที่ที่ไปเอามานี่ย่างละย่างหนึ่งอาหารก็เต็มนี่นอนแล้วก็ข้าวโพดก็เต็มนี่คือสองอันนี้เมนสูตรสำหรับอ่าให้ไก่น้อยพี่น้องไก่น้อยที่จากปกติเมนมันจะกินมันจะกินแต่อาหารซาเลนหูมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่าในยูในช่วงอนุบาลแล้วหลังจากนี้เนี่ยคอยกันได้ย่ายไก่น้อยออกไปแล้วเนาะเพื่อไปเริ่มลดต้นทุนแบบนี้แหีะพี่น้องก็เลยอ่ามีการผสมหญ้าหรือว่าผสมกล้วยผสมลายย่างเข้าไปเนาะผสมอาหารไปไก่น้อยเหมือนกันอ่าสําหรับไก่น้อยที่จะไปให้อาหารนี่็มีอยู่แล้ว ประมาณเกือบสองร้อยตัวพี่น้องอันนี้แมนอาหารเนาะอันนี้แมนจานวนของอาหารสลหรับเกือไก่หรือว่าให้ไก่สองร้อยตัวพี่น้องแล้วก็เมื่อนี้จะในตอนค่าในตอนอประมาณอีกจักหนึ่งส้วงเนะาะค่ะมันมืดเนาะพี่น้องก็จะยายไก่จากคอกอนุบาลอยู่นี่เนาะไปอีกประมาณห้าสิบตัวพี่น้องเพราะว่าไก่ที่เคาอนุบาลน,นี้มันก็พร้อมแล้วที่จะ,ะหรือว่า อดเวลาแล้วเนาะคือจํานวนวันมันครบ30วันแล้วค่อยๆจะง่ายออกไปเลี้ยงอยู่บอ่ออื่นเนาะเป็นแล้วก็เริ่มใส่สูตรอาหารลดต้นทุนแบบนี้ พีน้อกันไปพี่น้องไปให้อาหารไกลแต่ว่าข้อไกลกับบอนเก้าแหละพี่น้องถ้าบุไดท,ที่ติดตามช่องของค่อ,อยเนาะก,ก็จะเห็นเนาะจะผ่านขอกงนี้ไปอันนี้ก็แ็่งวงนะพี่น้องจะไปขอกงนี่นะก็จะเป็นข้อเนาะส่วนข้อไกลที่เลี่ยงนี่จะเป็นข้อมูเก้าพี่น้องมันจะเป็นกรงเล็กเนาะเป็นห้องเป็นห้องอนนี้จะเป็นข้อมูเก,ก้าแล้วก็ ส่วนทางพุ่นพี่น้องเดียวจะให้เบิรงเดอส่วนทางพุ่นนี่เห็นบอกในหลายๆคลิปก็ค่อยก็ทายให้พี่น้องในเบิรงเนาะทางนั้นจะเป็นไก่ไงที่ไก่จะได้ขายแล้วค่อยจะง่ายไปพุ่นเนาะก็คือประมาณตัวแปดขีดหากิโลปลายก็คือเอาออกจากนี่แหละพี่น้องหลังจากที่เขาอนุบาลนาะครบหนึ่งเดือนค่อยอนุบาลครบหนึ่งเดือนค่อยจะง่ายมานี้มาเลี้ยงอยู่นี้นี่ประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าเดือนปลายพี่น้องแล้วก็จะง่ายไปเลี้ยงที่พุ่นต่อเนาะมันจะเป็นระบบหมุนเวียนพี่น้องแล้วก็พอเขา เขาขายดังนั้นพี่น้องเขาขายดังนั้นแล้วกาเอาทั้งนี้ไปเาอาทั้งนี้ง่ายไปแล้วก็เอาทั้งอนุบาลเนาะไกลที่เอาอนุบาลที่ง่ายกับมานีเนาะจะเป็นระบบหมุนเวียนพี่น้องเป็นประมาณนี้อันนี้ก็เมนไก่ที่จะมาหาอาหารในมือน,นีเนาะพี่น้องอันนี้ก็มาเลี้ยงอยู่ในนี่เดี๋ยวก็ได้เกือบเดือนแล้วพี่น้องใกล้จะได้ง่ายออกไปแล้วเนาะพวกนี้เนาะแค่นี้นก็เมนเนาะ แล้วก็ทางนี้อีกประมาณนี้แล้วก็ค้องน,งนี้อาจจะมีไยมึมุ้มนะพี่ชอบนี่ย,ยงงงงงน,นี่เหรอเดี๋ยวข้ามาให้อาหารน้ำกันพี่น้องมมาแล้วมาแล้วมาแล้วเบิ้ลเบิ้ลโอ้น้านกระเบิดแล้วเนาะโอ้บริเบิดเนาะมันล่มนี่คือ นะมืมนจ,จริงจะให้นนะมืึงพงใไ้กระมิ้นจะโตอ้วนๆสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะสังเกตเบื้องเอิ๊กมันไม่้องเบื้องเอิ๊กเบืเ้องก้นเดือดๆดือเลย อันนี้ก็แเมนอคอกที่หนึ่งเนาะยังอีกสามสี่อคอกที่เขาจะให้อาหารก็ประมาณนี้พี่น้องสำหรับสูตรอาหารเนาะเมื่อไก่มันอายุมันเริ่มลายขึ้นค่อ,อยๆจะลดะพวกวัตถุดิบนี่ลงพี่น้องค่อยจะค่อยจะลดพวกอาหารสรําเวจหูปลงลดขา้าวโพดบดลงแล้วก็เพิ่มาพวกลดต้น,ท,นทึนเข้าไปเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ไก่ก็ยังน้อย,อยอยู่พี่น้องก็เลยต้อง ได้ให้อ่าพวกเจสซี่หลายๆเนี่ยเพื่อ,อเล่งการจะได้เดติบโตของโครงสร้างมันของโครงห่างห่างไก่ของไก่พี่นอ้องประมาณน,นี้ไปเฮามาข้อที่สองพี่น,อ <c oughs> น,นอ้องก็จะยากเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นข้อหมูเก่าพี่นอ้องมันก็เป็นประตูแบบนี้นเ,นเนะาะเดี๋ยวเขาก็มาแปลงเนาะเพราะว่าเพ่ได้เลี้ยงหมูแล้วมาเลี้ยงไก่แทนมาเบิ้งเบิ้ง หิวแล้วหิวแล้วพวกนี้ไปพี่นอ้องยังสองข้อกเนาะข้ะอนี้เขาไม่ให้ข้อกนี้ก่อนทำในนะ้องพวกนี้ใกล้จะมืดแล้วเนี่ยนะมันจะเห็นหงส์กินบ่นนี่ถ้าใครหันคำในน้องมึง เอามาให้ทงนี้นีตัวตตุ้ยทุกตัวแล้วสระแกน่อยน้องเบิเอิกมันเดือดเลยเมื่อเขาเลี่ยงมันสมบูรณ์เนาะเห็นไหม ไใ่น้อยสมบูรณ์พ่อแม่พันธุ์ดีเวลาที่เฮาเลี้ยงโครงสร้างมันดีมันก็ใหญ่ไว้พี่น้องเรากมันก็นได้ขายไวนะ้นาะเฮาเลี้ยงเป็นระบบเศรษฐกิจไปไปกินเดี๋ยวมาให้อาหารข้าวสดท้ายอีกคลองอ๋อส่วนนี้เขาจะเป็นข้าวสุดท้ายแล้วนะพี่น้องไปกับรวมๆแล้วก็ประมาณสองร้อยตัวนะพี่น้องปร,ประมาณนี้เนะาะบ่ณสองร้อยก็เกืี่เกลี่สองร้อยแต่ว่ามื้อนี้ ค่อยก็จะง่ายไม่อีกเนาะเปลี่นรุ่นประมาณปร,ประมาณตัวสำนีพี่นอ้องค่อยจะง่ายมาจากอ่างอนุบาลเนาะโดวยว่าข้ออนุบาลที่ข่อยเลี้ยงประมาณสี่สิบห้าสิบตัวพี่นอ้องเดี๋ยวมาที่ต่ำมันกันหลังจากที่ให้อาหารไก่น้อยแล้วนะจะง่ายมาใสา่อคอกนี้เนาะค้อข้อทั้งขางอันนี้ก็เป็นอคอกว่างนะเพราะว่าไก่ก็ได้ง่ายออกไปอืมมัน,นก็นหิวละเดี๋ยวไปทานกัน ถามว่าพี่น้องท่านไหนนาะที่มักที่สนใจในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตัวนี้ตัวผากข้อที่สามแล้วพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคอยได้ให้คลิปต่อไปแล้วก็เพื่อพี่น้องจะบ่พลาดคลิปจากช่องของไอยนะพี่น้องนี่ขึ้นไก่ทุกคอกนะอ้วนสมบูรณ์ตุ้ยมึงเอื้อเนาะืมึงเอื้อเรื่อมแต่ตามนี้พี่น้อง รับสูตรนี้นะพี่น้องที่เคยเอามะเขือเนาะไกลน้อยเกือบสองร้อยตัวนี่ถ้าคิดไรเป็นเงินบาทนี่มวถึงห้าสิบบาทเลยพี่นอ้องแถมอาหารนี่ยังเหลืออีกให้พี่น้องด้แถมอาหารที่มะเขือน,นี่ยังเหลืออีกก็คือเพราะว่าข้าวโพดเนี่ยจให้แต่ประมาณกิโลปลายเนาะแล้วก็อ,อาหารสเลดฮูกก็ให้ประมาณกิโลปลายเท่กันแต่ว่ายังมีอาหารเหลือเนาะถ้ามาคิดไรเป็นเงินผมถึงนห้าสิบบาทรับ ค่าอาหารพี่น้องคือว่าถืกแต่ว่าไกลน้อยเทลายตัวคือไั่เสือเอาขอบใจพี่น้องเดือทีเข้ามาหักชมหนาเดียวมืดๆได้ไห,นหนึงก็จะง่ายไกลน้อยมาขาที่สามไปพร้อมกันเอาพี่น้องตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะตามที่ว่าไว้ตอนที่ไปเคลือไกลน้อยจะมาง่ายไก่น้อย เดี๋ยวจะให้พี่น้องในเบื้องไกลไน้อยที่จะง่ายไปเนาะว่าเป็นอย่างที่จะง่ายไปพี่น้องเด้อเด้อันนี้ก็เป็นข้อไกลน้อยคือเก่าอ้างอนุบาลพี่น้องอันนี้ก็เป็นอ้างอนุบาลคือเกา่าเนาะที่ได้ทายให้หลายคนพี่น้องหลายคนในเบื้องเนาะในคลิปไปหลายคลิปก็น้านี้เนาะพี่น้องซึ่งเป็ดไก,ก่เขาออกมาจากตัวประไข่เนาะส่วนนี้ก็เป็นไก่พี่น้องห็นบอกอันนี้หากเราออกได้ประมาณสี่มือพี่น้องทั้ทงนี้ เราจะมีเท่านี้เองเนาะเท่านี้ก็ใกล้จะได้าย้ายออกไปแล้วอันนี้จะเลี้ยงอีกหนึ่งอาทิตย์พี่น้องเดี๋ยวน,นี่จะเลี้ยงอีกหนึ่งอาทิตย์เนาะเขาจะย้ายออกจากอ่างอนุบาลของเฮานี้เราจะซุ้มนี้คือกันอันนี้แมนพี่น้องอ่าอันนี้แมนไก่ได้อายุได้หนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์ปลายแล้วก็คอยจะให้วัคซีนเนาะในคลิปต่อไปพี่น้องอ่าขอบใจหลายๆท่้นสำหรับทุกคนที่ติดตามมาตลอดแล้วก็มีหลายคนที่ถามเข้ามาเนาะ เกี่ยวกับการให้ยาของไก่ที่ฟาร์มค่อยเกี่ยวกับให้ยาอย่างแน่ให้วัคซีนเน่าไรก็เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่น้องฝากกดติดตามถ้าหากว่าใครที่ติดตามู่แล้วก็ขอบใจเนาะที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามเดี๋ยวค่อยจะเห็นคลิปเกี่ยวกับการให้ยาของฟาร์มค่อยแล้วก็การให้วัคซีนของไก่น้อยเนาะสำหรับผู้ที่สนใจในการเลี้ยงไก่น้อยหรือว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนี่เนาะยังไม่เคยเลี้ยงแต่ว่ามีความสนใจอยากมีหรือว่าบุเคยมีประสบการณ์มาก่อนเลยเนี่เดี๋ยวค่อยจะเห็นคลิป ที่เบื้องคลิปของคอยแล้วในการให้วัคซีนนั่นเบื้องเท่าเดียวสามารถให้วัคซีนเป็นเลยพี่น้องเดี๋ยวคอยคจะมาเห็ุในเบื้องเรือพี่น้องเด้อฝากติดตามไว้ก็เป็นไก่กอันนี้หากเอาออกมาได้สามมื่อนี้พี่น้องมื่อนี้โมดีสามแต่ยังมือทันได้ให้วัคซีนพี่เน้องแต่อันนี้ก็แม็นพิการอันนี้แม็นอาทิตย์ปลายละ,อ,ะอันนี้ประมาณสองอาทิตย์แล้วพี่น้องสองอาทิตย์ปลายแล้วสำหรับฟอ,องนี้เกือบเกือบเกือบสามอาทิตย์ ส่วนนั้นนี่ก็อยากมืดเลยเนาะเพราะว่าดอกไฟขาดไฟฟ้ามันบอสเตรียนมาไหนไฟฟ้าบุดมาบุดดับอยู่ที่นรองนี่เบื้องอดอกไฟเต็มเนี่ยนะมันเลยที่ไหนดอกไฟขาดแต่ก็เบิ้งเดียวเด้อพี่น้องอันนี้ก็เมนไกลที่วาไว้กับพี่น้องเนาะว่าจะง่ายไปแต่ก็จะเลือกอาทิโตมันง่ญ่นะเพราะมันติ่นขำมัส่วนข้อนี้ก็จะง่ายไปทั้งหมดเลยพี่น้องอันนี้ขนาดจะประมาณจะร,รวมๆแล้วประมาณ เก็บเเอาเลเก็บเก็บเอาหลายอ้างห,หลายข้อใส่กันเนาะน่าจะได้ประมาณ4 0่สิพี่น้องสี่สิตอันนี้ก็นแมในไก่อายอุได้3อาทิตย์ปลายแล้วพี่น้องเกือบเกือบ4อาทิตย์อันนี้แมนกินอาหารตลอดสักทีชั่วโมงเลยน้อกินอาหารสำเร็จหุปเนะาะสลับไก่แต่ว่าซุปเนียนยังน้อยอยู่จะมีบางตัวที่มันน้อยเนี่ย ก็ยังไ่ได้ย่ายไปเนาะแต่ว่าพวกงหญ่ๆก็จะเอาไปไปเลี้ยงเป็นสูตรอาหารรัตุ้นทื้นตอนพี่น้องวันนี้เพราะว่าเลี้ยงอยู่ในนี่ก็คือกินอาหารตลอดชั่วชีสมองแมนให้กินแต่อาหารย่างเดียวเลยเนาะไ่ะได้ให้ย,ย่างอื่นเลยแต่ว่าต่อไปเพื่อเขาง,ง่ายออกจากนี้แล้วก็ไปใส่สูตรอยู่ในต้นลิดแะละพี่น้องที่ไทยพี่นอ้องในเบืองเนาะก็คือใส่สูตรรดตุ้นทุนแลบวันนี้นะเดี๋ยวที่ตามน้ำกันพี่นอ้อง อุปกรณ์ของก่อนจะจับใส่หน่เนาะจะจับไก่ใช่นีพูดต้องต้องในมอดไฟก่อน้องเพราะว่าผ่ามันไกลมันเห็นหุ่งเนาะมันแจ้งมีดอกไฟเปิดไว้แบ่นีไก่มันจะตื่นมันจะจับง่ายเย้ ยีตัวตุ้ยๆแลวยังไงแบบนี้ส่วนว่าไก่ที่กำลังจะย่ายไปนี่ก็คือค่อยให้วัคซีน,ลนแล้วบนระดับที่นองเน,นอะไก่อายุสามอาทิตย์ปลายเกือบสีอาทิตย์ก็คือค่อยให้วัคซีนข้างที่2แล้วเพราะว่าไก่น้อย ไก่น้อยเนื่อง,ง,ง,งอาทิตย์ค่อยจะให้วัคซีนข้างข้างข้างทิตย์น้องคือไก่อายุครบหนึ่งอาทิตย์แล้วจ้ะประมาณสามอาทิตย์ปลายเกือบสี่อาทิตย์ค่อยจะให้ทอาทีตสองเนะาะอันนี้ก็เป็นให้แล้วเดี๋ยว่อาจจะย้ายออกไปละน้อง ครับพี่น้องสำหรับข้อนี้ก็ง่ายๆเอาไปเลยเนาะไก่ที่อยู่ในนี้เนาะแต่ก็บประด้นับจํานวนเนาะพอดีข้อกับเพื่อนพอดีเนาะจะอนามัยจะอนามัยไว้ใส่แกบ้วแตวจะง่ายไก่น้อยที่เบาะอไม่จากตู้พักเข้ามาใหม่อีกพี่น้องจะเป็นระบบหมุนเวียนเนาะส่วนข้อนี้ก็เดี๋ยวจะเลือกในตัวใหญ่ๆเนาะแบบง่าย มันหยียบกันก็พวกเป็นอย่างน้องเดี๋ยวบอลที่เขาจะเอาไปปล่อยกับใกล้ๆล้ะพี่น,น้องไปพี่น,น้องไปปล่อยไกลคือทางเก่านี่แหละพี่น้องคือผ่านข้องวนมาอย่างที่หลายๆคลิปได้ถ่ายให้เบื่งนเนาะ าหากว่าพี่น้องท่านใดน้องที่มักชีวิตการเกษตรเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องของข่อยน้ำเพื่อจะบ่พลาดคลิปจากข่อยเนาะพี่น้องแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยเองได้ไดเฮ็ดคลิปได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะนี่ครับมาหอดคอกไกนะ่เนาะเบิง่งแค่กลางคืนมันนอนอยู่พี่น้องในโซนนี้พวกนี้ก็กำลังนอนอยู่เนาะเดี๋ยวปล่อยไก่น้อยก่อนนะเดี๋ยวจะมาเบิง่งไก่ซุ้มที่เฮามะเขือเนาะส่วนคอกที่จะปล่อยมันจะปล่อยเขาคอกนี้เนาะ คอสุดท้ายประตูกระเพแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะได้แปลงชิ้นเบิดน,นะครับ เจ็ดแปดสามเก้าสี liksom, ่สิบยังสามตัวนะสี่สิบสามตัวพี่น้องเกือบเกือบหาซิปนะเห็นไหมอันนี้ก็แมีนไก่ที่อายุถึงหนึ่งเดือนก็มีนะพี่น้องคือจังสิอายุถึงหนึ่งเดือนแล้วแต่ว่าพวกน้อยๆนี่แตยังไม่ถึงเนาะพี่น้องแต่มันอยู่ในครอบเดียวกันมัน มันลึ่งกันว่าสันสา้นๆพี่น้องมันบดติกบดตอดกันอยเลยง่ายมาน้ำกันเลยเนาะจะมาใส่อาหารสุดเดียวกันเลยอันนี้กะไก่สามอาทิตย์เนาะสามอาทิตย์ส่วนพวกนี้กะบสี่อาทิตย์ปลายแล้วเนาะอันนี้ก็คือหมื่นก็จะเริ่มให้อาหารสุดลดต้นทุนแหละสำหรับฟองเดี๋ยวเข้าไปเพิ่งไก่อคอกออื่นน้ำกันที่มันนอนเนาะ ก็ให้ให้มามเบื่อไก่น้อยนำะกันอส่วนพวกนี้่ะกินอาหารบร่มุดสำหรับพี่น้องอาหารก็ยังนาห้ามเมืเอมอเอเ่อ่นมื่อเศร้ามาก่อนเข้าเกลือก่อนหน้าจะมื่ก่อ,อนดีคอยจะมาให้อาหารในตอนเช้าส่วนพวกนี้แกง่ายมาคือกันเนะแง่มา,าจากบอลอนุบาลก็ได้สองอาทิตย์ละที่ง่ายมานี่กล่เกือบสองเดือนละ,นะตอนนี้บางตัวก็สองเดือนแล้วเนหะ็น ไปดองซีอิ๊วในกระองเดือนหนึ่งมาพี่นมาสองเดือนปลายแล้วก็มีซุ้มทีเดือนปลายกันนี้ไปดองดอสีเมื่อเทียบขนาดเห็นปะคนละเรื่องเลยแต่ว่ามันอยู่น้ำแก่มาแต่นอ่อนนะก็เลยบอกเป็นอย่างแต่ว่าใกล้ค่อยนี่มิจิโตติตุ้ยอ้วนๆเลย,เลยกันหน่อยดิเบื้องเบื้องจากอีกอย่งเนาะแล้วก็เบรงจากหุบหางโครงสร้างมันตัดตัดเลยนะ นหยุดๆไปไห,ห,หมเดี๋ยวเข้าไปบึง่งคล้อกต่อไปเนาะเดี๋ยวออกมาจากประตูนี้เนาะเดี๋ยวปิดประตูก่อนอโอเคมาคอกนี้เนะาะคอกนี้ก็ยังอาหารก่อนย่างที่สั่งมางอโอ้โอโอยว้าวอะไร เขาประมาณนี้แหละพี่นก่ซึ่งกับรุ่นแล้วเข้าเดียวกันมืดเนาะพะว่าไกลแต่ไข่ไปเก็บไข่มาเนาะไข่เลี้ยงพอไม่พันธ์แล้วไข่เก็บไข่มาเข้าตู้พร้อมกันพี่น้องเข้าตู้ฟักไข่นั่นแหละมันก็เลยได้ไกลรุ่นแล้วเข้าเดียวกันน้องประมาณนี้เขาได้ไก่รุ่นแล้วเข้าเดียวกันเวลาเขาขายเขาก็ได้ขายหลายตูวบัดเดียวพี่น้องไกลมันไก็ใหญ่พร้อมกัน วันนี้แบบไม่ดีตัวที่ตีๆๆ้ที่ไหนเมื่อโครงสร้างมันดีเนาะจากพอม่พันธุ์ดีโครงสร้างใหญ่เขามาเลี้ยงมันตอนมันยังน้อยอาหารมันถึงโครงสร้างมันใหญ่มื่กีใหญ่ไวพี่น้องเวลาเอามาเลี้ยงในสูตรลดต้นทุนพี่น้องไปไปคลองใหม่มส่วน อันนี้ก็ใส่ตะนางไว้เนาะถ้าบัวใส่ตะนางในี่ไก่มันจะบินออกมาเอามึงคลองนี่เบิ้งไกลน้อยแต่ยังกระคืนเนาะคนพวกนี้ก็บง่ายมาได้ประมาณสองเดือนพี่กันละโอ้โบเมีนนะขออภัยไก่นี่อายุสองเดือนไปนะแต่ง่ายมานี่ได้ประมาณสองอาทิตย์ตัวน,นี้นี่ก็ประมาณสี่สิบโตไปเนาะ อันนี้กันนาจะเลี้ยงตต่มอีกประมาณจักสองเดือนก็น,น่าจะได้ขายนะสำหรับตัวนี้ตัวน,นี้ขออนี้กินอาหารเก่งเรากินอาหารหมดแสดงว่าเขาให้อาหารน้อยเกินไปเนาะข้ออื่นแม่นเรือแต่ว่าข้อนี้มดถ้ามดแบบนี้มันอาจจะโบยมัมก็ได้พ้่นนอกเดี๋ยวจะต้องเล้ายาให้อาหารเพิ่มแล้วสำหรับข้อนี้ตุ้ยเึ้นอันมดทุกข,ข้อเลย ไปเอาไปบนข้อสุดท้ายไปนี่สำหรับข้อนี้เกาจะโตใหญ่ขึ้นมาแน่เนาะข้อนี้ก็ย้ายมาได้ประมาณเดือนปลายแล้วอายุกไก,ก่ก็น่าจะสองเดือนปลายแล้วพี่น้องหรับข้อนี้นสำหรับหมอน,นี้ใหญ่กว่ขมูเลยเนาะความหมอน,นี่จะเอาไปทิศพอพันธุ์ในอนาคตพี่น้องเพราะว่าโครงสร้างมันใหญ่เนาะไก่หนียังไก่ ก่ยังบ่ถึงสามเดือนเลยพี่น้องสำหรับตัวนี้หรือบางทีก็อาประมาณสามเดือนนี่แหละพี่น,อน,น,น้องสำหรับไกายถึงจะว่าโครงสร้างเป็นยัไงเนาะตัวนึ่งตัวนี้นี่เกือบกิโลล่ะพี่น้องประมาณแปดขีดเจ็ดแปดขีดล่ะส่วนพวกนี้ก็ค่อยจะเลี้ยงอยู่ในอยู่ในนี่พี่น้องอยู่ในข้องนี้ อีกประมาณจักสองประมาณจักสองอาทิตย์พี่น้องแล้วค่อยจะจะง่ายออกเนาะจะง่ายไปคอกทีเตรียมไว้สาหรับไก่รุ่นใหญ่เนาะที่พ้อมจะขายไปจะง่ายออกแล้วก็จะง่ายไก่ที่อยู่ในอ่างอนุบาลเนาะที่ได้ไทย้ยพี่น้องในเบือ้องกบมาเลี้ยงแทนเนาะเพราะว่ายัางทีค่อยได้เว้าแเลยเพราะว่าค่อยจะเห็นเป็นระบบหมุนเวียนเนาะจะเห็นง่ายคอกมาเรื่อยๆเนะาะอหลังจากออกมาจากนั่นแล้วเอามานี่เอาพวกนี้ไปพุ่นแล้วพวกนั้นขายเนาะ พวกนั้นกลายแล้วเอาพวกนี้ไปเลี้ยงแทนแบบนี้แหละพี่น้องขอบใจด้วยพี่น้องสำหรับการที่ตามเพื่อเดียวในคลิปหน้าคอยจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการให้ยาหรือว่าให้วัคซีนไก่น้อยเนาะแล้วก็มีบางทีอาจจะมีของไก่ใหญ่น้ำการให้วัคซีนการให้การซัก,กยาป้องกันไอวาสัดปีกพี่น้องแล้วก็หลายอย่างเทียวฝากคนติดตามพี่น้องขอบใจสำหรับการหับชมเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบใจ